ชัดเจนเลยน้องปีใหม่เผยหนุ่มรู้ใจคุณแม่แอฟทักษอร ก่อนหน้านี้นางเอกตลอดกาลอย่างแอฟทักษอรยอมรับว่ามีคนคุยแล้ว ซึ่งแฟนๆก็ต่างอยากรู้หนักมาก และตอนนี้เธอเองก็มีคู่จิ้นสามคน ทีมพิธานนท์นนกุล และตีธนพล แอบลุ้นแอบเชียร์กันไม่ไหวแล้ว ล่าสุดแอฟได้มีโอกาสไปบุกคฤหาสน์สุดหรูของมาดามแป้งในรายการสามแซ่บซึ่งในบางช่วงบางตอนมาดามแป้งก็ได้ถามกับน้องปีใหม่ว่า คุณแม่ยังสวยและน่ารักมาก ต้องมีคนชอบเยอะมากแน่เลยใช่ไหม ด้านน้องปีใหม่ตอบว่าก็มีบ้าง แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคน เมื่อเจอมุมวางแบริก ซึ่งเป็นคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวงานนี้น้องปีใหม่ พูดขึ้นมาว่ามามีต้องมีด้วย ทำเอามาดามแป้งรีบถามต่อว่ามามีต้องมีเจ้าบ่าวใช่ไหม ซึ่งอีกฝ่ายก็พยักหน้ารับมาดามแป้งก็ถาม แล้วหนูอนุญาตจะให้เจ้าบ่าวชื่ออะไรดี น้องปีใหม่ตอบว่ามีหลายคนเขาใจดีมาก ใจดีเท่ากันหมดเลย เป็นคนคล้ายๆมามีก็เป็นคนเรียบร้อย ตามมามีไปทุกที่เลย แต่มามีไม่รู้เพราะไม่เห็น งานนี้แอฟถึงกับเสียอาการ พร้อมกับลั่นว่า ปีมั่วแล้ว เอ๊ะ แม่ดูมีพิรุธอีกแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณข้อมูลรายการสามแซ่บ